แล้วมาดู combo auto win combo นี้นะ Roxie รวบแล้ว Hayate ลำนะครับ แล้วตามด้วย spell stun นะ บอกเลยว่าหมดตี้อ่ะ คลิปนี้ก็จะมารีวิว spell ที่ Hayate เนี่ยฮิตในช่วงนี้นะ แล้วชนแวนหมิงด้วยนะในเกมนี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วเนี่ยไปดูในเกมกันเลย ผมหยิบ Hayate มาตัวแรกเลยนะ ช่วงนี้เนี่ยติด Hayate มากเลยครับ แล้วเจอเลยนะแวนหมิงลิเลียน่านะครับฮายาเนี่ยไม่ชอบเลยนะแวน แต่ว่าเกมนี้ถ้าเพื่อนโฟกัสให้เราได้เนี่ยหมิงกับฟลอเรนติโนเนี่ยเจอเราละลายหมดนะ เกมนี้ผมเพิ่งเปลี่ยน ID มานะครับผมเล่นถึง Supreme เนี่ยก็เปลี่ยน ID ใหม่นะ เกมนี้คนดู 40 กว่าดาวก็มีนะ ถือว่าตึงมืออยู่ มาดูการตั้งค่าผมได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะการตั้งค่านะครับผมโชคดีที่ผมเพิ่งเปลี่ยน ID นะก็เลยเซตให้คนดูได้ดูได้นะครับ ตรงนี้ก็เลยไม่ได้ตัดออกนะ เอามาให้ดูเลย ต้องบอกก่อนว่ามันถนัดไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าบางอย่างที่มันปรับแล้วหัวส่ายหรือว่าอะไรเนี่ย คนดูก็ปรับตามผมได้นะ คาดการณ์การเคลื่อนที่เนี่ยให้ปิดไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ลอง test ความเร็วดูนะ ผมเนี่ยปรับสุดนะครับ แต่ว่าจะไปปรับในมือถือให้มันช้าลงนะ เพื่อที่เวลาทัดเพี้ยนเนี่ย จะได้ปรับกลับมาจุดเดิมแบบเป๊ะๆนะ เทคนิคการยืนชนเลนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแวนหมิงนะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าฮีโร่เราเนี่ยเก่งต้นเกมกลางเกมหรือว่า late game นะ เกมนี้นี่สู้แวนไม่ได้นะต้นเกม หิว creep ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเกมนี้ไม่ได้เอา flicker มาด้วยนะ ตรงนี้รู้ว่ายังไงก็ตายนะ แต่ว่าจะเอาหมิงไปด้วยนะครับ เพราะว่า damage ป้อมต้นเกมเนี่ยมันเวอร์นะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย ตรงนี้ต้องดึงไปหาเพื่อนนะ แต่มุมมันไม่ได้จริงๆครับ อย่างน้อยเราก็แลก flicker ไป 2 ตัวแล้วนะ แวนกับหมิงเนี่ยไม่มี flicker นะ เพื่อนเราก็มาปิดได้ครับ ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะ เกมนี้ลูกเพจเป็นงานด้วยนะ น้องมันได้ก็ไม่ตัด creep นะครับ ทิ้ง creep ไว้ให้เรานะ ถือว่าเป็นแบบอย่างคู่กลางที่ดีเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้แม็กไปนิดนึงนะ เหลือ creep 2 ตัวนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ย creep ค่อนข้างสำคัญเลยนะ เพราะว่า wave แรกเนี่ยผมได้แค่ 2 ตัวนะ เพราะว่าแวนเนี่ยแม็กผมคาป้อมเลย จากนั้นก็มา tag ป่านะ แล้วก็ให้ป่าเนี่ยไป tag เลนเราคืนนะครับ แล้วเลนล่างอยู่กัน3ตัวเลยนะ คีล่าเข้าไปเหยียบ1ทีแล้วหูยเสียเลือดไปครึ่งหลอดนะครับ ฝั่งเขานี่เอาเรื่องจัด แล้วตอนนี้มังกรใกล้เกิดแล้วนะครับ อีก3วินะ ผมก็รอเวล4นิดนึงนะ fight แรกเนี่ยฝั่งเขาก็พยายามคุมมังกรนะ แล้วฟลอเรนติโนเข้ามานะครับ ทำให้เราเนี่ยต้องเสียมังกรไปนะ ตรงนี้ผมลำแรกฟลอเรนติโนมาได้นะครับ ตามด้วยลิเลน่านะ จากนั้นเนี่ยล็อกซี่ก็มาเติม เก็บเอรันดอร์ไปได้นะครับ ฝั่งเขาเนี่ยได้มังกรไปแต่ว่าไม่ได้ฟาร์มนะ ถือว่าฝั่งเราคุ้มนะ ตอนนี้เริ่มเห็นประสิทธิภาพของล็อกซี่แล้วใช่ไหมครับ นี่ขนาด offlane นะ ยังมาเติมได้บ่อยขนาดนี้นะ ถ้าเป็นโรมมิ่งนี่รับรองว่าจับลำรัวๆเลย
ถูกโจมตี
ต้นเกมเนี่ยอาจจะต้องทิ้งระยะเล่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าแวนหมิงนี่เวอร์จัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แวนตัวเดียวก็เหนื่อยแล้วนะ มีหมิงอีก fight นี้ผมไม่มี ulti นะ ก็เลยเล่นเยอะไม่ได้นะครับ น้องมาลอดเนี่ยช็อกสวยละ ได้รีอีก fight หนึ่งนะ โดนกดเลนไม่เป็นไรนะครับ เสียป้อมเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดานะชนแวน แต่ที่สำคัญเนี่ย เงินเราเนี่ยห้ามน้อยกว่าแวนนะ พยายามรับ wave ให้ได้ทุก wave นะครับ ตอนนี้เงินผมนำแวน200นะ ฮายาเป็นตัวหนึ่งที่เวลาเสียป้อมเนี่ยมันก็ยังยืนเลนได้นะ คือเสียป้อมเนี่ยผมไม่สลับนะครับฮายาเตะนะ ผมก็ปล่อยแวนมันสลับไปเลยนะ ส่วนผมเนี่ยก็จะมาพังป้อมเดิมเอานะ อย่างที่บอกเลยฮีโร่มัน split หาเงินคนเดียวได้นะฮายาเตะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาลงยากครับ fighter เนี่ยจะล้วงฮายาเตะยากมาก แล้วตรงนี้น้องมาหลอดช็อกสวยอีกแล้วนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ฝั่งเขาอยู่กัน4ตัวนะครับ ผมเลยไม่กล้าเล่นนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ป้อมนี้ก็เลยต้องปล่อยไปก่อนนะ แล้วโฟกัสล็อกซี่เลยครับ fight นี้นะ ล็อกซี่เนี่ยบีบมาที่ L ขวานะ
โจมตี
ฝั่งเขาเนี่ยเหมือนจะไม่รู้นะครับว่าล็อกซี่เนี่ยมาเติมนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แล้วมุมนั้นล็อกซี่รวบ4ตัวเลยครับ ผมลำยัดไปกด spell stun นี่ไม่ได้ขยับเลยช็อตนี้คือจังหวะมันว้าวมากนะ ถ้าใครดูใน stream เนี่ย จังหวะนี้ผมอึ้งมาก
Triple kill!
คอสคิวนะ fight นี้ หรือว่ามันเป็นเพราะผมเปลี่ยน ID ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่ใช้ชื่อโฟเยสเนี่ย โดนล้วงยับยับเลย โดนโฟกัสหนักมาก แต่พอเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นเนี่ย ฝั่งเขาไม่รู้ว่าเป็นผมไง ก็เลยเล่นง่ายนะครับ ต้องที่นี่เลย Cookie Land Shop เติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากเกม RoV แล้วยังมีเกมมือถืออื่นๆอีกด้วย เติมง่ายผ่านทางเพจและไลน์ Cookie Land Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เอาเรื่องจัดเลยครับ กลายเป็นว่า fight นี้เนี่ย ผมรวยเลยนะ เกมเปลี่ยนไปเลยนะครับ ได้เวลาที่ต้องรังแกแวนคืนนะ คือต่อให้ต้นเกมมันเก่งแค่ไหน ถ้ามันจนหรือว่าโดนโฟกัสเนี่ยมันก็จ่ายไม่ได้นะ แวนนี่เป็นฮีโร่ที่ต้องพึ่ง roam เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แล้วเกมนี้เนี่ย roam ฝั่งเราโฟกัสแวนให้เป็นพิเศษเลยนะ แวนเล่นยากครับเกมนี้ แล้วเขาเล่นแบบไม่กลับเลนด้วยนะ จะ max อย่างเดียวเลยนะครับ fight นี้ผมก็มาปิดหลังนะ แล้วก็เก็บแวนได้ เรียกได้ว่าเล่นกันเถื่อนจัดเลยครับ ทั้งทีมเขาแล้วก็ทีมเราเลยนะ
ไม่พร้อม
จากนั้นก็หาเงินเหมือนเดิมเลยนะครับ อย่างที่บอกเลยเงินเนี่ยสำคัญมากๆ อย่าพยายามบ้า fight จนเกินไปนะครับ การเงินเนี่ยมันมาจากการทำ wave นะ ถ้า fight แล้วเราคิดว่า fight ได้เปรียบเนี่ยก็ fight นะครับ ผมจะรอเข้าจังหวะที่ได้เปรียบมากกว่านะ สังเกตนะเวลาเข้า fight เนี่ย ผมจะรอเพื่อนบีบมาหรือว่า รอให้แน่ใจว่าฝั่งเขาเนี่ยจ่าย skill หมดไปแล้วนะครับ เกมนี้ผมไม่ได้เอา Purify มานะ เอาเป็น stun มานะครับ เวลาเข้าไปรำเนี่ยต้องระวังโดนขัดนิดนึงนะ
รวมตัว
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเรา
ตรงนี้ลำพลาดนะครับ โดนวิบวับนะ
Team has destroyed a
ไม่รู้จะลำมุมไหนเลยครับ
รวมตัว
แล้วเล่นบนล็อกซี่ชนกับหมิงแวนอยู่นะครับ
An ally has been defeated.
โดนไปนะข้างบนก็ถือว่าเสียเปรียบไปนะครับ ตอนนี้เกมเริ่มกลับมาเป็นของฝั่งเขาละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ป้อมบนเนี่ยเสียแน่ๆนะอย่างน้อยเนี่ยแลกมังกรมาได้
ยังไม่พร้อม
Your tower has been destroyed.
ป่าเราถือว่ารู้งานเลยนะครับ
Light will penetrate this darkness. Get out of the way!
เคลียร์ wave ก่อนนะ และตอนนี้กรงเล็บตีเร็วมาแล้วครับ
Band together to be strong.
จุดนี้ผมมั่นใจมาหลอดนะ ก็เลยกล้าเล่นนะครับ แวนเสีย flicker หนีมาหลอดแล้ว
Enemy.
แบบนี้รอดยากครับ
An enemy has been defeated.
ถือว่าช็อกสวยเลยนะ roam เรา แลก flicker ให้นะครับ และล็อกซี่จับช็อตนี้หูย
You have defeated an enemy.
เนียบแล้วนิ่งจริงๆครับ ล็อกซี่เรา
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
เป็นผมที่ triple kill ได้นะ ตรงนี้ต้องชมทีมนะครับ เล่นกันค่อนข้างเข้าขามากเลย ให้น้องเอาป้อมบนไปนะ แล้วผมเนี่ยมารับป้อมกลางนะ พยายามแบ่งหน้าที่กันนะในทีม
Tower.
แล้วก็ดู map ตลอดนะครับ ทำไมคนดูแบบอาจจะคิดว่า เฮ้ย พี่เมฆทำไมรู้ว่า wave กลางเข้าอะไรประมาณนี้นะ
ยังไม่พร้อม
ก็ดู map เลยนะครับ พยายามดู map แล้วก็โฟกัสให้ได้ว่าเราต้องเคลียร์ตรงไหนก่อนนะ พยายามอย่าเสียป้อมง่ายจนเกินไปนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตรงนี้เราเลือกได้เลยนะ จะเอา Dark Slayer หรือว่าเอามังกรนะ
Compassion is reserved for the strong.
8 นาทีเนี่ย เน้นไปที่ Dark Slayer นะ แต่ว่าผมลงมาเลนล่างแล้วนะครับ อีกอย่างตอนนี้เนี่ยมั่นใจว่าเอา2 object ได้นะ เงินเราค่อนข้างนำนะครับ และถ้าตี Dark Slayer เนี่ยเป็นการดึงให้ฝั่งเขาเนี่ยมา
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
fight ด้วย
Hit the mark.
ถือว่าบังคับ fight ไปในตัวนะ และมุมนี้ได้ลำยัดอีกแล้วครับ แวนไม่ได้ขยับเลยนะ
Defeated. Bloodbath.
Escape.
An enemy has been defeated.
โดนเอนดอร์โฟกัสนะครับ fight นี้
Shut down. An enemy has been defeated.
แล้วป่าฝั่งเขาเนี่ยบอกเลยว่าพิ้วจัดเลยนะ 1-3 นะครับ fight นี้ ดู step จูครับ แล้วเก็บ Roxie ได้ด้วยนะ
An ally has been defeated.
เรียกได้ว่าเอาเรื่องจะจัดเลยครับเอเรนดอร์จากนั้นผมก็มารับเลนล่างนะ
Death is closer to those who ask for more help.
และมุมนี้เหมือนจะโดนปิด เขาเนี่ยพยายามมาปิดผมนะครับ แต่ว่า roam ผมนี่เดินดีจัดเลย อยู่ในไลน์ที่
An enemy has been defeated.
พร้อมเล่นนะ fight นี้ก็เลยลำยัดอีกรอบนึงแล้วเก็บแวนกับหมิงไป
Double kill.
10 นาที 15 kill อะไรวะเนี่ย ทีมเราเนี่ยค่อนข้างรับกันดีนะ
Team has destroyed a tower.
นี่มันคือตี้ในฝันของใครหลายคนเลยนะเนี่ย จากนั้นก็มาตัด buff red นะ
To live again or to die. There is no other option.
น่าจะขึ้นยากนะครับ ต้อง Dark Slayer นะ
Get out of the way!
ถอย skill ช่วยด้วย
ตัดสินใจถอยนะครับ แล้วก็ไปเอา Dark Slayer
โจมตี Dark Slayer
Hit the mark!
แน่นอนครับ ฝั่งเขาเนี่ยไม่ปล่อยให้เรานะ จะฝืนเล่นเฉยเลย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มุมนี้ผมโฟกัสง่ายเลยนะ ลำยัดเข้าไปตรงนี้
Is reserved.
Double kill. Triple kill.
แล้วเหลือเอรันดอร์แค่ตัวเดียวนะ
An ally has been defeated.
แบบนี้รอดยากครับ mega kill เฉยเลย
Mega kill.
ตรงนี้ถึงกับต้องร้องว่าลูกเพจดิวะ เล่นกันดีจริงครับเกมนี้ คมมาก
Team has destroyed a tower.
และจบเลยครับ แรงไทยไฟเดียว ชมเลยครับ ตบมือเลยนะ ลูกเพจเกมนี้ Mega Kill นะครับ Legendary Quad Kill MVP แล้วก็เหรียญทองแครี่นะ คะแนนเนี่ย 14.4 เลยนะครับ นี่เล่นแค่ 11 นาทีนะครับเนี่ย 20 kill นะ การเดินเกม Hayate ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ พยายามหาจังหวะเข้า fight นะ ส่วนใหญ่เนี่ย Hayate จะหยิบมาในเกมที่เจอแท้งเยอะๆนะ เป็น carry ที่ละลายแท้งเก่งนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเก่งกับ assassin เท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยเก่งกับ carry ด้วยกันเท่าไหร่ แต่ที่เหลือเนี่ย Hayate ชนได้หมดนะ โดยเฉพาะ fighter นะครับ น่าจะเป็นตัวที่ชนะ fighter ได้ทุกตัวนะ การเดินเกมก็ประมาณนี้เลยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ